สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Treasure Cruise ครับ Mr.K วันนี้ครับผมจะมาแปล skill นะครับลูฟี่โซโลซันจินะครับ limited ฉลอง 11 ปีครับ ซึ่งตัวนี้ครับเป็นตัวละครของ limited นะจะออกได้เฉพาะจากกาชา limited เท่านั้น กาชาทั่วไปตั๋วฟรีไม่มีออกนะครับ แล้วก็ตัวนี้ผมขอเรียกว่านิกะกลุ่มแล้วกันนะ เพื่อความเข้าใจง่ายๆนะครับ นิกะกลุ่มนะครับเป็นตัวละครที่ภาพอย่างที่เห็นครับ ภาพโคตรใหญ่เลย และในเกมเป็นยังไง ในเกมครับจะเป็นอย่างนี้ครับ เป็นภาพตัวเดียว อ้าวพี่แล้วโซโลซันจิล่ะ ก็มีเหมือนกันครับ ซึ่งตัวนี้จะพิเศษครับ ตรงที่ว่าสามารถเปลี่ยนภาพได้ แล้วสามารถเปลี่ยนภาพเป็นโซโลอย่างนี้ เปลี่ยนภาพเป็นนิกะอย่างนี้ แล้วก็เปลี่ยนภาพเป็นซันจิอย่างนี้ก็ได้ครับ สามารถเปลี่ยนภาพได้3ภาพนะ ก็เป็นตัวละครแบบว่า 3 in 1 เนาะ3ภาพในตัวเดียวนะครับ ก็เป็นตัวละครแบบว่ารูปแบบใหม่เปลี่ยนภาพได้ ดูสวยงามนะ ภาพแม่งโคตรกว้างเลยครับ แล้วก็ในเกมภาพตรงเนี้ยจะเคลื่อนไหวได้ด้วยนะ โคตรแจ่มเลยครับ ตัวนี้ครับพิเศษคือภาพแล้วก็อาบิหลักครับ อาบิหลักนะครับก็จะเป็นแบบ Super Team Boost นะครับนี่เป็นอาบิหลักใหม่ พิเศษใส่ไข่เลยนะอาบิหลักอันเนี้ยยังไม่มีข้อมูลนะครับ ตอนนี้อัดคลิปอยู่เนี่ยข้อมูลยังไม่มานะครับ ก็ต้องรอข่าวสารแบบเป็นทางการของในเกมมาก่อนนะ ถึงจะรู้ว่าอาบิหลักอันเนี้ยทำงานยังไงมีผลลัพธ์ยังไงนะครับ แต่ให้รู้ไว้ก่อนว่ามันมีอาบิหลักใหม่สีทอง Super Team Boost มานะครับ ตัวนี้เป็นตัวละครสีเหลืองนะครับ สายธงสายดาบนะครับ รูปแบบของ EX Super แล้วก็ Super Team Boost นะครับ ส่วนแท็กนะครับก็จะมีเป็นกลุ่มหมวกฟาง 4 จักรพรรดิรุ่นชั่วร้ายโซออนในตำนาน แล้วก็ เอ็กเฮกนะครับ ซึ่ง4จักรพรรดินั้นนี่เป็นลูฟี่ตัวแรกนะครับที่มีแท็กของ 4 จักรพรรดินะ เพราะตัวก่อนหน้านี้อย่างนิกะแดง นิกะม่วง นิกะเหลืองนั้น ยังไม่นับว่าเป็น 4 จักรพรรดินะครับ นี่เป็นตัวแรกของลูฟี่ที่เป็น 4 จักรพรรดิแบบเป็นทางการนะครับ เริ่มกันจาก skill ไม้ตาย ไม้ตายก็คือนะครับจะสามารถล้างของใบกัปตัน และก็ช็อตนะครับ ทั้งหมดได้ 10 turn แล้วก็จะมีการกางอาณาเขตของสีเหลืองนะครับ 3 turn ทำให้ทีมเรานั้นโจมตีเพิ่มขึ้น 1.5 เท่า ถึกขึ้น 25% นะครับ ถ้าอยู่ในอาณาเขตนะ สีเหลืองนะครับ3 turn แล้วก็จะมีการ buff นะครับให้กับสีเหลืองสายธงสายดาบนะครับ buff เอฟเฟกต์แก้วให้2 turn ซึ่งความแรงนั้นขึ้นอยู่กับการกด skill ของ Excellent พิเศษนะครับ ก็กดติด Miss buff 3.5 กดติด Good 3.7 กดติด Great 3.8 กดติด Perfect 3.9 แล้วก็ Excellent อยู่ที่ 4 เท่านะครับ แล้วก็จะหานะครับในทีมนั้นมี tag ของกลุ่มหมวกฟาง 4 จักรพรรดิรุ่นชั่วร้าย 5 ตัวขึ้นไปในทีม จะสามารถ buff โจมตีให้กับเหลืองธงดาบได้อยู่ที่ 3.5 เท่านะครับ2 turn ด้วยกัน แล้วก็มีโอกาสนะครับเพิ่มความแรงได้อีก 2 ครั้งด้วยนะ ถ้าหากไม่ได้มี tag พวกนี้เกิน 5 ตัว ก็ buff โจมตีเหมือนกัน แต่จะ buff โจมตีแค่ 2.5 เท่านะครับ1 turn นะ แล้วก็ skill กัปตันนะครับก็คือไม้ตายนะครับทั้งหมดไวขึ้น2 turn นะครับ skill VS เปลี่ยนตัวนะครับไวขึ้นอีก2นะครับแล้วก็สีเหลืองนะครับสายธงสายดาบนะครับโจมตี 6 เท่า เพิ่มเลือด 1.35 เท่า แล้วก็สีสายอื่นๆนะครับเพิ่มโจมตีให้เหมือนกันแต่อยู่ที่แค่ 4.5 เท่านะครับก็ถ้าเป็นเหลืองธงดาบนั้นเพิ่มสูงสุดอยู่ที่ 6 เท่าเลยนะ แล้วก็แก้วของเหลืองแก้วของ TND นะครับเป็นแก้วตรงสีของทีม ถ้าหากตัวของนิกากลุ่มนี้เป็นกัปตันเองนะครับเน้นย้ำเป็นกัปตันเอง เพราะงั้นเพื่อนกัปตันไม่นับ จะสามารถกด skill แบบ Excellent ได้ถ้าหากคุณยืมเพื่อนมา เพื่อนกดไม่ได้นะ ถ้าหากอยากกดอยากเห็น skill เองก็ต้องเปิดให้ได้เอง เล่นเองถึงกดได้ <laughs> เพื่อนไม่นับ ถ้าหากคุณกดติดนะครับก็จะมีการเพิ่มโจมตีนะครับดั้งเดิมเนี่ยจะเพิ่มโจมตีให้กับ tag ของกลุ่มหมวกฟาง4จักรพรรดิรุ่นชั่วร้ายเนี่ยให้อีก 1.1 เท่า ถ้าหากคุณกดติด ก็จะเพิ่มโจมตีให้กลายเป็น 1.3 เท่านะครับ เพราะงั้นจริงๆนะเพิ่มโจมตีพวกเหลืองธงดาบและถ้าหากเหลืองธงดาบเนี่ยเป็น tag ของกลุ่มหมวกฟาง4จักรพรรดิรุ่นชั่วร้ายด้วยนะ จะเพิ่มโจมตีรวมกันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 7 เท่ากว่านะ 7 เท่านะครับโคตรเยอะเลย แล้วก็จะหานะครับมี tag ของกลุ่มหมวกฟางนะครับ4จักรพรรดิรุ่นชั่วร้ายรวมกัน 5 ตัวขึ้นไป เมื่อเปิดใช้งานไม้ตายจะทำให้ เพิ่มความแรงของ buff โจมตีเอฟเฟกต์แก้วที่มีอยู่แล้วให้อีก 0.25 เท่านะครับ แล้วก็จะหานะครับมี tag ของกลุ่มหมวกฟาง 3 ตัวขึ้นไปใน ทีม แล้วก็มีการ buff โจมตีเอฟเฟกต์แก้วอยู่แล้ว จะเปลี่ยน buff โจมตีและเอฟเฟกต์แก้วที่มีอยู่แล้วนั้น กลายเป็น buff โจมตีเอฟเฟกต์แก้วแบบอื่นๆ มันเป็น buff ที่คล้ายกับเวก้าพังนะครับ คือจะเปลี่ยน buff โจมตีปกติเนี่ยให้กลายเป็น buff โจมตีอื่นๆ โดยผลลัพธ์ของ buff โจมตีอื่นๆนั้นจะลด ความแรงของ buff โจมตีปกติลงครึ่งหนึ่ง ส่วน turn น่ะอยู่เท่าเดิม อย่างเช่นว่าคุณ buff โจมตีไป 2 เท่า 3 turn เมื่อถูกเปลี่ยนเป็น buff โจมตีอื่นๆ จะอยู่ที่ 1 เท่า 3 turn เหมือนเดิม ซึ่งตรงนี้ถามว่ามันดียังไง ก็สมมุติว่าคุณ buff โจมตีปกติ ไป 2 เท่า คุณก็จะมี damage แค่ 2 เท่าตายตัว เพราะคุณไม่สามารถ buff โจมตีเพิ่มได้แล้ว เพราะจะนับแค่อันแรก 2 เท่าคือจบ แต่ถ้าหากคุณเปลี่ยน buff โจมตี 2 เท่านี้ กลายเป็น buff โจมตีอื่นๆ ก็จะถูกลดเหลือ 1 เท่า และคุณก็ buff โจมตีปกติทับไปอีก มันจะมี buff โจมตี 2 อันเลย คือ buff โจมตีอื่นๆ 1 เท่า กับ buff โจมตีปกติ 2 เท่า เพราะงั้น 2 กับ 1 รวมกันเป็น 3 มันแรงกว่าแน่นอนครับ มันเป็นการทำให้เรานั้นสามารถ buff โจมตีได้มากขึ้นไง มีการ buff โจมตีแบบอื่นๆ และ buff โจมตีปกติด้วย ซึ่งผลนี้จะเปลี่ยนทั้ง buff โจมตีและเปลี่ยนทั้ง buff เอฟเฟกต์แก้วด้วยนะครับ ก็ทำให้ทีมเรานั้นมี damage ของการ buff ที่มากขึ้นนะครับ skill ลูกเรือก็จะมีการแก้วเหลือง TND เป็นแก้วตรงสีของทีมตัวเองไม่ตายไวขึ้นนะครับ เมื่อเริ่มด่าน1 turn นะ ส่วน skill ของ Super EX ก็คือจะต้องมี 2 ตัวเป็นนามิ อุซบ ชอปเปอร์ โรบิน แฟรงกี้ โซคิง จินเบ เอส ซาโบ แชง บากี้ หนวดดำ ลอคิด บอนนี่ แล้วก็มีฮอกนะครับ สัก 2 ตัวในทีมนะ ผลลัพธ์คือจะมีการเปลี่ยนเหลืองนะครับ ให้กลายเป็นซูเปอร์เหลืองธงกลายเป็นซูเปอร์ธงนะครับ แล้วก็เปลี่ยนแก้วทั้งหมดรวมถึงมืดมนให้กลายเป็นแก้วของ TND แล้วก็ buff โจมตีสีแรงขึ้นนะครับ ให้กับเหลือง ธงและก็ดาบ 2.5 เท่า 2 turn ถ้าหากมี buff ที่แรงกว่า buff ทับไปได้นะครับ สรุปนะครับโดยรวมของนิกะกลุ่มนั้นเป็นตัวละครที่มีการ buff ที่ครบถ้วนครับ ครบถ้วนมากๆเลยนะ คือมีทั้ง buff โจมตีเอฟเฟกต์แก้ว buff โจมตีสีแรงขึ้นคือตัวเดียว ใส่ไปคือจบเลย buff ครบแล้ว buff พื้นฐานมีครบแล้วครับ <laughs> ถือว่าทำให้เรานั้นจัดทีมมีช่องว่างขึ้นเยอะเลยเนาะไม่ต้องหาตัวละครเอาไป buff โจมตีตัวหนึ่งเอฟเฟกต์แก้วตัวหนึ่งอะไรอย่างนี้เลยคือแบบมีตัวเดียวใส่ไปเลยมีครบจบเลยโจมตีเอฟเฟกต์แก้วโจมตีสีแรงขึ้นและแถมไม่ตายก็มีการล้าง buff ของใบกัปตันช็อตถึง10 turn ด้วยกันอันนี้ก็เยอะดีมากๆนะครับ กัปตันก็ดูดีนะกัปตันอาจจะไม่มีการพวกล้าง buff แต่มันก็มีไม้ตายที่ล้าง buff แทน2อย่าง10 turn ให้แทนเนาะ ก็ถือเป็นตัวละครที่ buff ได้แรงดี แล้วก็สมบูรณ์ในตัวเองเพราะ มี buff ครบล้าง buff ครบเลย ส่วนการจัดทีมจะจัดยากหรือเปล่าผมมองว่าจัดไม่ยากเพราะ tag ของกลุ่มหมวกฟางอ่ะมันมีเยอะเก่งๆอ่ะมีเยอะจินเบ นามิโรบินแฟรงกี้โซคิงอะไรอย่างเงี้ยเก่งๆมันมีเยอะหรือ4จักรพรรดิเก่งๆก็มีเยอะเพราะงั้นจัดไม่ยาก รุ่นชั่วร้ายก็มีเป็นคิดมีเป็นลอ limited อะไรอย่างนี้เนาะเพราะงั้นการจัดทีมโดยรวมถือว่าจัดไม่ยากเลยครับก็เป็นตัวละคร limited ที่ดูเก่งมากแล้วก็เล่นดูไม่น่าจะยากหรอกแล้วก็ buff ได้ครบถ้วนดีมากๆนะครับ ID ดองเพชรแนะนำ Zombie Rush นะครับมีหลากหลายเกมนะครับทั้งเกมของ One Piece Bounty Rush นะครับ One Piece Treasure Cruise Bleach Brave Soul Dragon Ball Legends นะครับ Black Clover Solo Leveling นะครับ Dragon Ball Dokkan 7บาปนะครับหลากหลายมากมายนะ Zombie Rush นะครับซึ่งคุณสามารถนะครับพิมพ์ภาษาไทยหาใน Google ก็ขึ้นด้วยเหมือนกันนะครับดูนี่ครับ Zombie Rush ไทยๆก็ขึ้นเหมือนกันครับอันแรกนะกดเข้าไปครับเป็นของ Zombie Rush นะครับ ID ดองเพชร Zombie Rush ครับ ต่อไปครับ skill ของในโหมด PVP นะครับ ตัวของนิกากลุ่มนะครับเป็นทีมของ PVP สี เหลืองครับ สีเหลืองนะครับเพิ่มโจมตีเพิ่มป้องกันแล้วก็ตัวเองนะครับสามารถตายเกิดได้2รอบนะครับมีเลือดอยู่ที่ 50% นะ ก็เพราะงั้นตัวนี้มี3ชีวิตก็คือเริ่มเกมมามี1ตายเพิ่มได้อีก2มี3ชีวิตนะ3ชีวิตโคตรดี <laughs> เพราะงั้นตายยากแน่นอนครับมี3ชีวิตแล้วก็เราก็ตัวละครนะครับที่มีแท็กของกลุ่มหมวกฟางนะครับทำให้ไม้ตายไวขึ้นได้ด้วย ส่วนไม้ตายก็คือทำ damage 5,000 ใส่แบบระยะกว้างนะครับ buff โจมตีป้องกันให้กับสีเหลืองนะครับ30 วิ buff โคตรนานศัตรู2ตัวนะครับที่มีเลือดสูงสุดนะครับถูก damage แบบทะลุกรอบป้องกัน 1.6 เท่าแรงมาก แล้วก็พวกแท็กของกลุ่มหมวกฟางนะครับไม่นับตัวเองนะไม้ตายไวขึ้นอีก 30% นะ ถ้าหากดูอย่างนี้ถามว่านิกะกลุ่มกับนิกะเหลืองเนี่ยใส่ตัวไหนทีมเหลืองเดียวกว่ากัน ผมมองว่านิกะกลุ่มดีกว่า เพราะมันมีการเร่งไม้ตายด้วย มีการ buff ที่นานแล้วก็ มี 3 ชีวิต เพราะงั้นตัวนี้จะถึกกว่า แล้วก็เร่งไม้ตายได้ แล้วก็ดูแรงด้วยนะครับ เพราะงั้นตัวนี้คิดว่าเอามาแทนนิกะเหลืองในทีมของสีเหลืองได้เลยนะ ดูเก่งดีมากครับ แต่จุด peak จริงๆนะ คือในโหมด GP ที่แม่งโคตร peak ครับ คือ GP กัปตันนะครับ สีแดง สีเขียว สีเหลืองเพิ่มโจมตี เลือด คริ สายธง ดาบ เพิ่มความเร็ว ป้องกัน แท็ก หมวกฟาง เพิ่มเลือด เพิ่มไม้ตายไวขึ้น เพิ่มป้องกัน เพิ่มหลายสาย หลายสีมาก เพราะงั้นจัดทีมของ GP เนี่ย จัดโคตรกว้างมากครับ แล้วก็ถ้าหากตัวของ GP นั้นสมมุติว่าเป็นสีเหลือง เป็นสายธง และก็เป็นแท็กของหมวกฟางด้วย มันจะได้รับ buff ทุกอย่างเลย โจมตี เลือด คริ ความเร็ว ป้องกัน ไม้ตายไวขึ้น ได้ทุกอย่าง เพราะงั้นตัวนี้กัปตัน GP อ่ะโคตร peak โคตรโกงมาก แล้วก็ไม้ตาย GP นี่ก็ peak อีก จะออกมาเมื่อทำ damage ไปแล้ว 12 ครั้งนะครับ ไม้ตายคือศัตรูทั้งหมดโดน damage แบบทะลุเกราะป้องกัน 2.3 เท่า ทุกตัว เน้นย้ำทุกตัว และแถม damage 2.3 เท่าเนี่ยแรงกว่านิกะม่วงนะครับ โคตรโหดมาก แล้วก็ตัวละครของสีเขียว สีฟ้า สีเหลืองนะครับ buff โจมตีความเร็วป้องกันให้ด้วยอีก 30 วิศัตรูสีแดง สีฟ้า สีม่วงโดน damage ไป 5,000 นะครับ เพราะงั้นตัวเนี้ยกัปตัน GP เนี่ย meta ใหม่แบบ 100% GP ในเดือนต่อไปนะ จะเห็นไอ้กลุ่มเนี้ยเป็นกัปตันกันพึบพับแน่นอน และแม่งโคตรน่ากลัวเลยครับ buff ได้แรง damage โคตรแรง นี่คือ meta ของทีมเหลือง meta ของกัปตัน GP ตัวใหม่ ขอฟันธงเลยว่า 100% ครับ เก่งโคตรโคตรในโหมดของ PVP นะครับ ในโหมดธรรมดาก็เก่งแหละ แต่อาจจะไม่ได้มีการล้าง buff ของกัปตัน แต่ก็มีการล้าง buff ของไม้ตายเนาะ ก็เป็นตัวละครใหม่ครับ limited ของนิกากลุ่มนะครับลูฟี่โซโลซันจิ ที่โดยรวมเนี่ยเก่งมากได้มาถือว่าคุ้มเลยนะ เก่งโคตรๆครับ แล้วก็ภาพสวยงามด้วย กดไลค์กดแชร์กดตามใจผมนะครับเนี่ยสวัสดีครับ